โอ้ กินข้าวปุ้นคำใหญ่ขนาด <laughs> แซ่บบ่ กินข้าวปุ้นค่ะ
มีนี่ด้วย
มีกรอบๆ ขนม เขาเรียกว่าอะไร ขนมแคบกุ้งหรือเปล่า <laughs> มะเขือเทศ มีผัดเห็ดด้วยค่ะ ของน้องไอรีน อันนี้ก็ของแม่ ของแม่ก็มีตำข้าวปุ้นกรอบๆ ผักเนาะ
อันนี้ของแม่
ใช่ สบายดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกับก้อยแล้วก็น้องไอรินอีกเช่นเก่าเช่นเคยนะคะ <laughs> วันนี้เราสองคนพามากินข้าวปุ้นนะคะทุกคน ของก้อยเป็นตำข้าวปุ้นเนาะ เผ็ดๆ ของน้องไอรินเป็นข้าวปุ้น ข้าวปุ้นเปล่า แล้วก็น้องไอรินมีผัดเห็ดด้วยนะคะ
ยำ
ยำๆ มา ก็มีผัก แล้วก็มีผักกาดขาว แล้วก็ผักหอมเปรย์ อันนี้ผักหอมเปรย์ก้อยซ้ำไว้ในตะกร้าแล้วทุกคนเนาะ พอได้กินกับแจ่วอยู่ทุกคน <laughs> ขึ้นแต่อันนี้แหละ แต่อันอื่นบ่ขึ้น ขออนุญาตใช้มือนะคะทุกคน
Now it's yummy.
อ่ะ กินเลยลูก อันนี้ก็เอิ้นว่าข้าวเกรียบกุ้งเนาะ ทอด
เก็บกรอบๆ
กรอบๆ กินข้าวปุ้นแบบใส่เส้นหมากหุ่งหน่อยนึง ตำข้าวปุ้น
It's yummy. Yummy.
ลองไหม แซ่บบ่
ข้าวปุ้นอยู่ตรงนี้
<laughs>
อ๋อ เส้นยาว
เส้นยาว เส้นยาว อันนี้ข้าวปุ้นสดเนาะ ข้าวปุ้นบีบสดเอามาตำ
นั่นจะกรอบๆ มาจากไหน
ร้านส้มตำ
ร้านส้มตำอะไร
ร้านอะไร ร้านปู
ร้านปู
ร้านปูส้มตำ
ร้านปูส้มตำ
จ้า ซื้อมาแต่เมื่อวาน พ่อซื้อมาให้
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปโรงแรม
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปลมแรง
มันก็กรี๊ดไป
บ่ได้กินโดนละ แซ่บเนาะอยู่เนาะ บ่ได้กินตำข้าวปุ้นโดนแล้ว อือหือ กินกรอบๆ บ่ลูก ตำใส่มะกอกพร้อมเด้ แซ่บบ่ลูก <laughs> แซ่บบ่ไอริน เป็นหยัง
จะติด
โอ้ย
ค่ะแม่
<laughs>
ค่ะแม่ โอ๊ย เขาบ่ติด น้ำ
ฮะ อะไรลูก
น้ำมัน
อ๋อ น้ำข้าวปุ้น <laughs> ลมหนาวเนาะ ไอรินเนาะ อยู่พี้เนาะ ลมหนาว
น้ำ
น้ำ น้ำ กินเลย มีผัดเห็ดพร้อม
Now, economy.
ยัมมี่ ของไอรินมีผัดเห็ด ผัดให้ไอริน ผัดใส่ไข่ ไอรินมักกินเห็ดเนาะ
อร่อย
ใช่ มะกอก
มะกอกอร่อย
มะกอก อือหือ เป็นตาแซ่บขนาด สาวน้อย <laughs> อือหือ มือก็แตกเลยทุกคน <laughs> ลมแฮงเนาะ โอ้ย ผิวก็แตก ทาครีมก็บ่ได้เซาเด้
พรุ่งนี้นั่งจักรยานน้องแยง เลยปล่อยนั่งเอง
ปล่อยนั่งเอง พาไอรินนั่งจักรยาน โอ้ คือหลุด แซ่บเนาะ
ทหารเครื่องบิน
หืม
มันนั่นดูทหารเครื่องบิน
อ๋อ ทหารเครื่องบิน ตรงข้างๆ เนี่ย มันเป็นไอ้ ตชด. ทุกคน แล้วมันมีเครื่องบินมา มาดุเนาะ มื้อเดียวก็มา มื้อเดียวก็มา ไอรินก็ได้ยินเสียงเครื่องบินก็ฟ้าวไปเบิ่ง <laughs> เห็นปะ
มันมีแต่เสียง มันไม่เห็น
โอ้ มีแต่เสียง
มีแต่เสียง วันนี้น้องไม่เห็น
อ๋อ วันนี้เราไม่เห็น มีแต่เสียงเนาะ
มันมี ไม่เห็น มีแต่เสียง
ใช่
มันมี ไม่เห็น มีแต่เสียงพี่น้อง มันดีไม่เห็นพี่น้อง ไม่เห็นพี่น้อง
ไม่เห็น
มันไม่เห็นพี่น้อง มันมีเสียง
มีแต่เสียงเนาะ
มีแต่เสียงพี่น้องแม่ โอ๊ย คำใหญ่
คำใหญ่ คำใหญ่เนาะ
มันวนเวียนไปมา
อ๋อ วนเวียนไปมา อะไรเหรอ
ข้าวปุ้น
อ๋อ ข้าวปุ้นวนเวียน มันหลุดหั่นบ่
มันกินกรอบๆ
ส้ม มันกินต้นมะกอกเข้าไป ส้มแล้ว กินน้ำกัน กินน้ำคือกัน เผ็ดเสยเนาะ หมากเผ็ดสองสามเม็ดก็เผ็ด กินเผ็ดบ่ได้เก่ง ลมแฮงสองสามมื้อนี่ทุกคน ลมแฮงแฮง หนาวก็หนาว อย่างแบบเส้นติดมือแบบ
น้ำน้ำ
เส้นข้าวปุ้น
น้ำ
หยำ
ชื่อว่าก็ได้มาจากบ้านอะไร
บ้านยายเที่ยง
เที่ยง
จ้ะ กรอบ
อร่อย น้ำ
ไหว <laughs> กินคำใหญ่หลาย เผ็ด
อะไร
เอ้า เม็ดมะกอก
มะกอก
เม็ดมะกอก รู้จักบ่ เอ้า <laughs> กินคำใหญ่ไหม กัดเด้
เอา ยินออก ยินเดินนี่
จริงเหรอ
เดินพี่น้อง
เออ เลยพี่น้อง
ของเล่นไอรินพี่น้อง
โอ้ ของเล่นไอรินพี่น้อง เอาแล้วเนาะ คลิปนี้ก็ได้ แล้วเราสิจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะ น้องไอรินเนาะ ก็วันนี้พามากินตำข้าวปุ้น น้องไอรินก็กินข้าวปุ้นเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ได้เจอกันหลายมื้อเลย สองสามมื้อเลยเนาะ เฮ็ดหยัง เอาขนมใส่น้ำบ่
น้ำ
เผ็ด กินนี่ก่อน
น้ำน้ำ
น้ำน้ำ เอาไว้เจอกันใหม่มื้อหน้าเด้อทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเฮาสองคนเนาะ ไอรินเนาะ <laughs> กะมื้อนี้กะขอขอบอกขอบใจแล้วกะสบายดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยลูก บ๊ายบายพี่น้อง สวัสดีค่ะเด้อ สวัสดีค่ะเด้อ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย